สวัสดีครับมื้อนี้ตื่นเช้าขึ้นมาก็ทอดไก่คือเก่าล่ะครับผม มื้อนี้ทอดคนเดียวก็สองเตาคือเก่าล่ะครับผม มื้อนี้เป็นเช้าวันจันทร์ครับวันหยุดชดเชยครับเด็กน้อยนักเรียนก็หยุดครับมื้อนี้ครับ พอดีเลยครับได้เด็กๆมาช่วยเก็บไก่ให้นะครับผม ทอดไปจากบ้านคือเก่าล่ะครับผมสไตล์นายหัวนะครับผม มื้อนี้ทอดไปประมาณสี่สิบโลเด้อพี่น้องครับใช้เวลาทอดก็ประมาณสักสองชั่วโมงนะครับผม ใส่เตาทอดสองเตาแบบนี้นะครับ ก็มีหลายคนถามมานะครับเป็นหยังคือต้องทอดไปจากบ้านนะครับผมคือผมบ่อยากยกเตาสองเตานี่ไปตลาดนะครับผมมันบ่สะดวกนะครับผม ก็เลยต้องหาวิธีนะครับผมต้องเฮ็ดวิธีนี้นะครับผม คลิปนี้ขออนุญาตเว้าเป็นภาษาอีสานนะครับเด้อนะครับหลายคนก็ถามมาว่านายหัวเป็นคนจังหวัดใดครับนายหัวเป็นคนจังหวัดบุรีรัมย์ครับผม บ้านอยู่อำเภอละหานทรายครับติดชายแดนครับผม ทอดเสร็จแล้วก็เอาไปผึ่งพัดลมเด้อพี่น้องเอาไปผึ่งพัดลมเพื่อคลายความร้อนออกนะครับเพื่อเก็บลงกล่องครับผม ทอดคนเดียวสองเตานี่ก็แป๊บเดียวเด้อพี่น้อง มื้อนี้ก็สิทอดประมาณสี่สิบโลนะครับ คำนวณก็ประมาณเจ็ดร้อยห้าสิบชิ้นนะครับผม เพราะว่ามื้อนี้ก็เป็นวันหยุดนะครับผมข้าราชการหยุดเด็กน้อยนักเรียนหยุดนะครับก็คาดการณ์บ่ถูกนะครับผม ปกติตลาดนี้ก็เอาไปประมาณเก้าร้อยชิ้นนะครับผม แต่มื้อนี้เป็นวันหยุดนะครับ วันหยุดชดเชยนะครับผมก็เลยเอาไปประมาณนี้นะครับผม ทอดอยู่บ้านมันก็สะดวกสบายดีนะครับผมบ่ต้องไปเกะกะผู้ใดนะครับ เลอะเทอะได้เต็มที่นะครับ นี่แหละครับชีวิตประจำวันของผมแต่ละมื้อครับตื่นเช้าขึ้นมาก็ นี่แหละครับอยู่กับเตานี่แหละครับประมาณสองชั่วโมงนะครับผมนะครับ พอทอดแล้วแล้วก็เอามาตากแบบนี้ครับตากพัดลมผึ่งพัดลมให้คลายความร้อนออกครับ กล่องก็เจาะรูนำเด้อครับผมใส่กระดาษใบตองเทียมรองก่อนรองพื้นก่อนนะครับผมเก็บใส่ลังละร้อยห้าสิบชิ้นนะครับผม แบบนี้ครับเจาะรูเพื่อให้เขาระบายอากาศออกนะครับผมไก่จะได้บ่เมือกนะครับบ่เป็นเมือกนะครับผม ผึ่งพัดลมแล้วก็เก็บใส่แบบนี้แหละครับ ทอดแบบนี้เก็บใส่ลังแบบนี้นะครับพอไปถึงตลาดแล้วเราก็ ทอดง่ายๆนะครับผมทอดเสร็จแล้วเราก็เอาของขึ้นรถครับผมมื้อนี้ทอดไปห้าลังนะครับผมลังละร้อยห้าสิบชิ้นครับทั้งหมดเจ็ดร้อยห้าสิบชิ้นนะครับผม เต็มทุกลังนะครับผม มื้อนี้ลูกชายหยุดนะครับผม เอาของขึ้นรถให้นะครับผม พอถึงตลาดแล้วเราก็มาตั้งร้านนะครับผมร้านก็เป็นโครงเหล็กธรรมดานะครับผม บ่ได้ร้านหรูหราอิหยังมากมายนะครับผม นี่ครับร้านนายหัวไก่แซ่บนะครับผมชื่อร้านนะครับมื้อนี้อยู่อำเภอบ้านกวดครับพี่น้องครับพ่อค้าแม่ค้าก็เริ่มทยอยมาตั้งแล้วครับผม นี่ใส่น้ำมันหกขวดนะครับมื้อนี้น้ำมันใหม่นะครับผมใส่กระทะเบอร์ยี่สิบซื้อมาใหม่นั่นล่ะครับผม นะครับ พอตั้งร้านเรียบร้อยแล้วก็เริ่มทอดแล้วครับผม เริ่มทอดขึ้นเรื่อยๆนะครับผม มื้อนี้ลูกค้าก็มาย่างตะเวนตะเวนเนาะพี่น้อง เริ่มทยอยมาย่างแล้วครับผมเพราะว่าเป็นวันหยุดนะครับผม ลูกค้าก็พาลูกพาหลานมาย่างแล้วครับ บ่ผิดหวังหรอกครับผมตลาดอำเภอบ้านกวดนะครับผม ตลาดนี้บ่เคยทำให้ผิดหวังนะครับผม ทอดขึ้นกองไว้เลยนะครับผมลูกค้าก็เริ่มทยอยมาแล้วครับผม ซื้อเรื่อยๆนะครับผม ตลาดนี้ปีกบนไก่หรือว่าน่องเล็กสิขายดีเด้อพี่น้อง เอ่อไก่บ่มีกระดูกก็ ก็บ่ค่อยดีปานใดนะครับผมได้ประมาณสองร้อยห้าสิบชิ้นนะครับผม ที่เหลือจะเป็นพวกเป็นน่องเล็กนะครับผมหรือว่าปีกบนไก่ล่ะครับผม ครับ ลูกค้าก็ทยอยมานะครับผมผู้ละห้าชิ้นหกชิ้นสี่ชิ้นนะครับผม ซื้อไปฝากลูกฝากหลานนะครับผม ส่วนมากก็สิเป็นลูกค้าประจำนะครับซื้อไปฝากลูกฝากหลานนะครับผม มื้อนี้ได้ลูกชายน้อยมาช่วยขายนะครับผม ตอนถ่ายคลิปอยู่นี่ก็เป็นเวลาบ่ายสามโมงครึ่งเด้อพี่น้องเด้อครับ อากาศดีครับพี่น้อง ลูกค้ามาย่างเร็วนะครับผม นี่แหละครับมาฮอดตลาดเราก็ทอดแบบง่ายๆนะครับผมบ่ต้องเลอะเทอะนะครับบ่ต้องเปื้อนไม้เปื้อนมือนะครับผม ทีละชิ้นก็พอ คลิปทีละชิ้น ลูกค้าก็ถือว่า ย่างตะเวนแรงมื้อนี้ครับผม เพราะว่าบรรยากาศดีนะครับผมลูกค้าพาลูกพาหลานมาย่างตลาดย่างตะเวนเลยนะครับผม เริ่มแน่นซอยแล้วครับผมซอยนี้ครับลูกค้าหลายแล้วครับผม
เนื้อล้วนค่ะ เป็นเท่าไหร่ อันนี้หกสิบใช่ไหมคะ ค่ะ เท่าไหร่คะ ห้าสิบค่ะ สแกนใช่ไหมคะ อันไหนจ๊ะห้าบาท
เดี๋ยวนี้เริ่มสิทอดขึ้นบ่ทันแล้วครับผมไก่บ่มีกระดูกก็เบิดแล้วครับผมเหลืออยู่ส่ำในถาดแล้วครับผม มื้อนี้ลูกค้าซื้อหนักแรงนะพี่น้องผู้ละร้อยสองร้อยก็มีนะครับผมหลายคนนะครับผม เรียกได้ว่าชุดสุดคุ้มกันเลยนะครับผม ส่วนผมอยู่ทางหลังก็เร่งทอดให้เลยครับผม นี่ทอดไปแล้วสี่ลังเหลืออยู่ลังเดียวครับ ครับตอนนี้เป็นเวลาหกโมงครับหกโมงตรงพอดีนะครับผมเบิดเกลี้ยงแล้วครับผมเหลือแต่เฟรนช์ฟรายนะครับผม เหลือเฟรนช์ฟรายอยู่ประมาณสิบถ้วยนะครับผม ตอนนี้ก็เป็นเวลาหกโมงครึ่งนะครับผม คนก็ยังย่างหลายอยู่นะครับผมยังเก็บตกได้อีกเติบถ้ามีจักลังหนึ่งก็สิพอดีนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ส่ำนี้นะครับพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ